ไปดูกันอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะที่สะท้อนถึงพลังของการให้และความห่วงใยต่อสังคมค่ะกับคณะผู้เข้าอบรมหลักสูตร พอชรุ่นที่สองที่แสดงพลังจิตอาสาผ่านกิจกรรม CSR ส่งต่อรอยยิ้มและความสุขให้กับน้องๆที่หมู่บ้านเด็กโสสะบางปูจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ หลักสูตรผู้นำพลังอำนาจแห่งชาติค่ะนำโดยศาสตราจารย์พลตำรวจตรีดรชัยนันท์ลีละเติมพงศ์ประธานหลักสูตรพร้อมด้วยดรบุษราวงศ์รักศักดิ์ผู้อำนวยการหลักสูตรดรบุษราทองอินรองผู้อำนวยการหลักสูตรนำคณะผู้เข้าอบรมหลักสูตรผู้นำพลังอำนาจแห่งชาติหรือพอชรุ่นที่สองเข้าเยี่ยมและมอบเงินบริจาคให้แก่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ณหมู่บ้านเด็กโสสะบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งก็เป็นกิจกรรมในโครงการเพื่อสังคมหรือ CSR ที่จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิในการดูแลเลี้ยงดูเด็กกำพร้าและเด็กที่ขาดที่พึ่งในรูปแบบของครอบครัวทดแทนถาวรระยะยาวโดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทดรนรวัฒน์เจริญรัชภาคประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ให้การต้อนรับค่ะ
สำหรับบรรยากาศภายในงานนะครับ คณะผู้เข้าอบรมหลักสูตร ผู้นำพลังอำนาจแห่งชาติรุ่นที่สอง ได้เข้าเยี่ยมชมครับ หมู่บ้านเด็กโสสะบางปู และพบปะกับน้องๆ ที่มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และได้มอบเงินบริจาค ให้แก่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์อีกด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะฮะ ไม่เพียงแต่เป็นการส่งมอบปัจจัยยังชีพเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งมอบความรัก ความห่วงใย และกำลังใจที่สำคัญยิ่งให้กับน้องๆเด็กโสสะ เพื่อให้พวกเขาครับ สามารถเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปอีกด้วยครับ
ค่ะ